สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับ Somchai นะครับ ในช่อง YouTube ปกติแล้วผมจะอยากเป็นนักออนไลน์ นะครับ แต่ว่าเนื้อเรื่องแล้วก็ภาพ วิดีโอต่างๆ ผมไม่สามารถที่จะ หาแล้วก็บรรยายช็อตๆได้ ก็ผมก็ถือโอกาสนี้ อาจจะเล่าประวัติการประวัติของตัวเองในทางด้านการเมือง ถ้าไม่พูดการเมือง ผมก็ไม่มีอะไรจะลงนั่นเอง ขอให้ท่านผู้ชมคิดซะว่าผมเล่านิทานกันแล้วกันนะครับ จากสถานการณ์ปัจจุบันนี้ อะ อะไรที่มันเกิดเกิดขึ้นก็เนื่องจาก ผมมั่นใจว่าฝ่ายอนุรักษ์นิยม ก็ตั้งแต่พรรคเพื่อไทย กับพรรค ส่วนพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกันนั่นแหละคือทั้งหมดนะครับ รวมถึงพรรคประชาธิปัตย์ด้วยแต่จริงๆแล้วจุดประกายหนึ่งที่มันเกิดสถานการณ์ที่ มีการโจมตีแล้วก็ต่อต้านกันต้องยอมรับนะครับว่าการเมืองไม่มีความลับจริงๆนะครับ จากปรากฏการณ์ที่คุณธนาธรได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อว่า ได้ไปพบท่านนายกทักษิณที่ฮ่องกงหรือสิงคโปร์ผมก็ไม่แน่ใจ ก็ มันก็ทำให้ฝ่ายอนุรักษ์นิยม ไม่ ไม่ ไม่มั่นใจในตัว พรรคเพื่อไทยให้ชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองก็ได้ มีกระแส วิพากษ์วิจารณ์โจมตีผมฟันธงได้เลยว่า จากทุกวันนี้ที่มีการต่อต้าน ท่านนายกทักษิณ ที่ว่าเป็นเทวดาชั้นสิบสี่ โอเคละในเมื่อว่าเขายอมรับว่าเป็นเทวดา ก็ เขาก็ยอมรับระดับหนึ่งอ่ะถ้างั้นเขาไม่พูดคำว่าเทวดาชั้นที่สิบสี่ นะครับ ผมอยากจะให้คุณธนาธรออกมาแก้ข่าวว่า พรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลหรือคณะก้าวหน้า เป็นคู่แข่งทางการเมืองกันแน่นอน นะครับไม่มี ให้ข่าวในลักษณะนี้ ถือว่า ถึงจะพูดว่า เป็นแนวร่วมในขณะนี้ ที่มองหาพรรคอื่นไม่เจอที่จะมี อุดมการณ์ทางการเมืองเหมือนกับพรรค คณะก้าวหน้าหรือพรรคก้าวไกลก็ตามนะครับก็มีแต่พรรคเพื่อไทย ให้สัมภาษณ์ในลักษณะนี้ จริงๆแล้วพรรคเพื่อไทยได้มาเป็นตัวแทนฝ่ายอนุรักษ์นิยมแน่นอน เมื่อก่อนก็จะเป็นภาพ ฝ่ายเสรีนิยมมาตั้งแต่ไทยรักไทย สมัยนั้นนะผมจะเล่าให้ฟัง ใครที่ ออกมาพูดหรือสนับสนุน พรรคไทยรักไทย ก็จะโดน แบ็คลิสต์ของความมั่นคงในขณะนั้นนะครับ ทุกวันนี้ผมก็มั่นใจว่าใครที่สนับสนุน พรรคก้าวไกลหรือคณะก้าวหน้าก็น่าจะโดนแบ็คลิสต์กันหลายคนนะครับอันนี้ผมเข้าใจระบบโครงสร้าง ของเราเป็นอย่างดีนะครับผมมั่นใจว่า โครงสร้างถ้ามีคนสักสิบล้านคนสิบห้าล้านคน ฝ่ายความมั่นคงก็คงจะ พูดง่ายๆคือสละได้สำหรับไม่ว่าจะสิบหรือสิบห้าล้านคนฝ่ายความมั่นคงถือว่าเป็นภัยต่อ ความมั่นคงนะครับแต่ที่ผมออกมาพูดมาเล่านี้เพื่อจะ เอาประสบการณ์มาเล่าให้ นักการเมืองหรือ ทั้งสองฝ่ายทั้งฝ่ายอนุรักษ์นิยมและฝ่ายเสรีนิยม นะครับหรือว่า อาจจะ มันอาจจะร่วมทางกันได้หรือไม่ร่วมทางกันแต่ตอนนี้ท่านเป็นคู่แข่งกันแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะหลีกหนีไม่ได้ถ้าจะพูดกันตามตรงณเวลานี้ผมคิดว่า พรรคก้าวไกล ถ้ามีการเลือกตั้งนะครับสมมุตินะครับท่านได้เกินสองร้อยห้าสิบ คนแน่ๆนะครับเพราะที่ผ่านมา ทุกคนแล้วก็คนทั่วไปไม่ว่าจะนักการเมืองขั้วไหนก็ยอมรับ ในพรรคก้าวไกลว่าเป็นคะแนนที่บริสุทธิ์จริง แม้แต่ภาคใต้ที่ผมนั่งพูดอยู่นี้คะแนนปาร์ตี้ลิสต์ได้ถึง หนึ่งล้านสี่แสนคะแนนนะครับซึ่ง มันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะได้ปาร์ตี้ลิสต์คะแนนสูงอย่างนี้ ขนาดกรุงเทพเองก็ตาม ผมมั่นใจว่า ถ้าเลือกตั้งใหม่กรุงเทพทั้งสามสิบหรือสามสิบสามเขตผมมั่นใจว่าพรรคก้าวไกลจะได้ยก ทั้งหมดนะครับ เอาเป็นว่าสถานการณ์ ผมจะพูดคร่าวๆเพื่อให้ท่านเข้าใจแล้วก็ คณะก้าวหน้า หรือว่าพรรคก้าวไกลที่ไม่ได้หรือคนรุ่นใหม่ที่ไม่ได้ติดตามการเมืองอย่างใกล้ชิดและก็ไม่เข้าใจ การเมืองอย่างลึกซึ้งผมจะขอพูด ในอย่างนี้นะครับว่า พรรค